สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ตุลากัน วันนี้มื้อเย็นนะคะ คุณครูพันธ์ก็จะผัดกะเพราอีกค่ะ เพราะว่าสมาชิกเรียกร้องค่ะว่าอร่อยมากตอนเที่ยงนะคุณพ่อก็อยากทานอีกเชิญชมได้เลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีพริกจินดาตำกับกระเทียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้น เอ้ยไม่ใช่หมูอะไรนะหมูสับที่คุณครูพันธ์หมักซอสฝาเขียวเรียบร้อย อันนี้ก็กะเพราแดงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็น้ำปลาผงนัวนิดนึงอ่ะมาดูกันเลยค่ะปั๊บนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ชนิดที่ว่าไม่ต้องหวงพริกหวงกระเทียมด้วยค่ะพี่น้องมันค่อยแซ่บ แซ่บแบบสะใจเลยด้วยค่ะนี่นี่นี่ป๊อดเบิ่งเลยค่ะ แดงๆเลย นี่ค่ะ เราต้องตำพริกแหลกอันใดเอาซ้ำนี่ก็พอนี่ค่ะพี่น้อง ผัดหอมๆนี่ค่ะ ผัดให้หอมๆเลย หอมกระเทียมเนี่ย ถ้าเราผัดเครื่องหอมมันก็จะหอม เป็นเมนู <coughs> ขออภัยค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายสะดวกสบาย สะดวกสบายด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้หอม อร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับการผัดกระเทียมนี่แหละค่ะด้วย ไฟแรงสักหน่อยจวดจ้าดเลยนี่ค่ะ เอาไฟแรงๆสักหน่อย กระชากความอร่อยออกมา นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ เลยค่ะนี่ค่ะ คุณภูมิพันธ์หมักซอสฝาเขียวค่ะพี่น้อง เราหมักซอสฝาเขียวแล้วก็ใส่ตู้เย็นใส่ช่องธรรมดาค่ะถ้าใส่ช่องฟรีซก็ ไม่ได้เลยกว่า เวลานำมาทำอาหารประกอบอาหารมันทำยาก เพราะฉะนั้นก็เราหมักซอสฝาเขียวไว้เลยค่ะคลุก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 แล้วใส่ในช่องธรรมดาไม่เสียเลยค่ะ ไม่เสีย ยังอยู่เหมือนเดิมยังสดอยู่เหมือนเดิมค่ะหมูสับ เวลาเราซื้อหมูมาเยอะๆอะค่ะ เอาซื้อมาตุนไว้อะ ขี้เกียจไปตลาดหรืออะไรไม่ต้องไปซื้อบ่อยแล้วก็สามารถที่จะ หมักไว้ หมักเครื่องไว้ก่อน นี่ค่ะ วันนี้ผัดเยอะ ให้สมาชิกในครัวเรือนทานด้วย คุณพ่อคุณแม่ด้วยอร่อยค่ะอร่อย จานเดียวแล้วจบเลยค่ะอยู่หมัดเลย อยู่ให้สุกก่อน ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงโคมพันนี้ก็จะมีน้ำตาล แล้วก็ น้ำปลาผงนัวใส่นิดเดียวเพราะว่าเราหมักไอ้ อันนั้นไว้แล้ว หมักหมูไว้แล้ว นี่ค่ะ เติมน้ำเปล่า <coughs> ไว้
ต้องไปลังโฟมไปไหน
ขออภัยด้วยค่ะ เติมน้ำเปล่าค่ะเติมน้ำเปล่าลงไปอันนี้เยอะหน่อย ปึ๊บเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป เปิดไฟแรงๆเลยค่ะ ผัดกะเพราให้อร่อยนี่ไฟต้องแรง แล้วก็ผัดแห้งๆ หอมหัวใหญ่ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าใส่หอมหัวใหญ่แล้วมันจะเป็นแฉะๆเละๆเอากะเพราเพียวๆเลยค่ะกะเพรากับกระเทียมอยู่เลยค่ะ ผัดให้สุก ผัดให้เข้ากันดีๆ รู้สึกว่าจะมีคนชุนแล้วค่ะพี่น้อง แสดงว่า
เพิ่นว่า จามแบบนี้แล้วมันสิเสียบอ่ะ
กับข้าวเรานัวค่ะ คุณพันชิมกันด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไม่ได้ใส่อันนี้นะ ยังไม่ได้ใส่ กะเพราแต่ก็หอมแล้ว แต่ก็อร่อยแล้วค่ะนัว คุณฤทธิ์ อุดคอยนี่กัน ป๊าบ น้ำปลาลงข้างๆกระทะสักหน่อยนึงนี่ค่ะหอม ต้องมีน้ำอ้อเจาะด้วยค่ะพี่น้อง ต้องมีน้ำอ้อเจาะ มันค่อยแซ่บ นี่ค่ะ ร้อนมากๆเลย ทำกับข้าวช่วงนี้ก็จะ ร้อนเนาะ ไหนไอ้นี่ไหม เดี๋ยวเอาไอ้นี่ใส่นิดนึงนะ ซอสฝาเขียวเพิ่มอีกนิดนึง ซอสฝาเขียวเพิ่มความกลมกล่อมอีกนิดนึง โอ้ยเป็นหวานเลย
เดี๋ยวเสือดัง ไปอาบน้ำไปไปเปลี่ยนชุดออก
ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะพี่น้อง เพื่อความกลมกล่อมนะคะ เสร็จแล้วค่ะใส่กะเพราเลยค่ะโรยลงไปเลยค่ะนี่แหละ นี่แหละ พระเอกของเราก็คือกะเพราแดง กะเพราแดงอะค่ะพระเอกเรา อร่อย นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห รสแซ่บเลยด้วยค่ะเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ กะเพราสลดพอแล้วปิดปั๊บ ปิดไว้ ปิดเลยค่ะ
น้องวัวจ้า จ้า ยังไม่ต้มจ้านี่จ้า
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ